สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ยังอยู่ในระหว่างบรรยากาศการฉลองชัยของทีมชาติไทยนะครับในศึก ชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพที่เราเพิ่งคว้าแชมป์มาสดๆร้อนๆครับเมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ อบอุ่นมากครับสงขลานี่อยากให้จัดอีกบ่อยๆนะครับไปเมื่อไหร่เนี่ยมันได้ passion มันได้กำลังใจมันได้ บอกไม่ถูกครับ สิ่งที่ได้จาก หัวใจนะครับของกองเชียร์ทางปากใต้สงขลาของเราเนี่ย มันบรรยายไม่ถูกครับมัน360องศาครับมันเข้ามาทุกทิศ มันมาเติมกำลังใจนะครับมันทำให้กระแสบอลเกิดขึ้นมันทำให้นักเตะ มี ความสามารถในการ ดึงขีดความสามารถออกมาในการเล่นได้สูงสุด เยอะแยะครับ มันเกิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนี่ครับคือความมหัศจรรย์ของคำว่า ครอบครัวฟุตบอลแล้วก็การเชียร์บอลอย่างมี passion บวก อย่างที่ผมพูดมาตลอดนั่นแหละครับ ก็เย็นนี้นะครับเย็นนี้เนี่ย ก็จะมีการแข่งขันที่น่าติดตามอีกคู่หนึ่งนะ ที่มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับทีมชาติไทยของเรา มากพอสมควร ก็คือการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับรอบ 18 ทีมสุดท้ายระหว่างทีมชาติจีนนะครับเปิดบ้านพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในเวลา 1 ทุ่มนะครับถ่ายทอดสดทาง BG Sport นะครับ YouTube ติดตามชมได้ ถ้าเกิดว่า จีนแพ้นะ ตอนนี้เรา ranking อันดับ โลกของเรานะครับของทีมชาติไทยช้างศึกของเราไม่เป็นทางการเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ 96 หรือ 95 นะครับอันดับโลกเราขยับขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้จีนอยู่ที่อันดับที่ 91 92 ประมาณเนี้ยดิ้นอยู่ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าแพ้อินโดอีกเย็นนี้นะครับเขาจะร่วงลงมาเลยและร่วงเยอะด้วยเพราะว่าอินโดใน ranking อันดับที่130เนี่ย นะครับในขณะที่จีน ranking อันดับที่90กว่าถ้าแพ้อินโดเนี่ยจะร่วงลงเยอะครับ ตอนนี้จีนต้องร้องขอชีวิตแล้วล่ะครับไม่อยากจะแข่งบอลโลกต่อแล้วครับ เพราะยังต้องแข่งอีกหลายหลายแมตช์เลยนัดเหย้านัดเยือนนะครับในกลุ่มของเขาเนี่ย ต้องร้องขอชีวิตกันแหละครับว่าถ้าแข่งต่อไปถ้าแพ้อีก 2-3 แมตช์เนี่ย เผลอๆจีนจะหลุด top 100ด้วย นะครับจะลงไปเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนกับ เพื่อนๆเราได้หลายทีมที่อยู่อันดับ100กว่าเนี่ย ในขณะที่อินโดจะขยับตามเราขึ้นมาครับ นะครับ สำหรับเรื่องที่ผมพูดมาหลายเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิชิ เรื่องของ บรรยากาศการแข่งขันนะครับเรื่องการยกระดับของทีมชาติไทยของเราเนี่ย ranking ฟีฟ่าที่ผมเน้นมาตลอด เรื่องผลงานที่ยอดเยี่ยมของเราที่ผ่านมานะครับ มันเป็นเรื่องที่ ผมนะมันเหมือนคนมาก่อนการจริงๆ คือกราบเรียนงี้ฮะสิ่งที่ผมพูดนะครับ ให้ท่านคิดอย่างนี้นะบางครั้งเนี่ยผมพูดเรื่องล่วงหน้าไปเนี่ยเป็นครึ่งปีก็มีครับ บางครั้งผมพูดถึงเรื่องการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งหน้าเนี่ยประมาณ2ปีกว่าข้างหน้านะครับประมาณ2ปีกว่าเนี่ย ผมพูดเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันอยู่ข้างหน้าไปอีกไกลเลยนะบางท่านก็ยังไม่เข้าใจแต่สิ่งที่ผมพูด มันมักจะเป็นตามที่ผมพูดไว้เสมอ เพราะพื้นฐานผมอะ อย่างผมฟังเพลงนี้ฮะ อย่างเขาฟังสกอร์เปียนเนี่ยเขาจะฟัง อย่าง Holiday อย่างนี้ผมก็ไม่ฟังครับผมไม่ฟังด้วยนะครับ ผมไม่ฟังเพลงตลาดด้วยผมจะไปฟังเพลง อย่างฟัง Eagles อย่างนี้ฮะผมก็ไปฟังเพลง Dope Shoes อย่างเงี้ยฮะ Hotel California ผมก็ไม่ฟัง นะ คือผมไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนผมเป็นคน บางคนคิดว่าเป็นยุค 90 เป็นแบบ ไม่ค่อยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ผมกำลังทำเพลงแทร็ปนะฮะคือผมชอบอะไรงั้นนะเวลาตอนเป็นผมเป็นวัยรุ่นผมก็ฟังเนวาน่าอย่างเงี้ย ในยุคนั้นมีน้อยคนจะฟังเนวาน่าด้วย ยุคไหนเลยครับยุคพฤษภาธมิฬครับ2535เนี่ย ช่วงนั้นผมกำลังเรียนมหาลัยอยู่ นะครับยุคนู้นเหรอครับ คือผมจะพูดในสิ่งที่มันอาจจะหลายคนถ้าเกิดไม่ติดตามผมดีๆจะรู้นะครับว่า สิ่งที่ผมพูดเมื่อ6เดือนที่แล้วมันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ หลายเรื่องเลยถ้าท่านจับจุดถูก นะครับถ้าเป็นคนที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ย สิ่งที่ผมพูดบางครั้งถึงเวลาที่ผมควรจะชโยโห่ร้องหรือดีใจผมก็เฉยๆไปงั้นนะ เพราะผมรู้สึก ไม่อยากจะพูดถึงมันละ ในขณะที่คนอีกเป็นแสนคนกำลังดีใจ ผมก็กลับเฉย เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อ6เดือนที่แล้ว นะครับพอจะเก็ตนะในสิ่งที่ผมพูด และทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกำลังทำตอนนี้ ผมมองเห็นอนาคตของทีมชาติไทยในการก้าวไปสู่ในระดับเอเชียระดับโลก แต่ถ้าผมพูดมากกว่านี้ นะครับหลายคนจะรับไม่ได้เพราะเขาจะตามที่สิ่งที่ผมพูดไม่ทัน นะครับ สิ่งที่มีหลายคนบอกว่าอยากให้เราเจอกับอินโดนีเซียเนี่ย ตอนนี้ผมบอกเลยครับว่าอินโดนีเซียไม่ใช่คู่แข่งเราครับ เพราะอะไรผมถึงพูดอย่างนั้นฮะ ต้องขออภัยแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับถ้าท่านมานั่งดูคลิปผมแล้วท่านใช้ translate แปลเนี่ย ผมรู้ว่าท่านฟังผมรู้เรื่องนะแฟนบอลอินโดนีเซีย ผมก็ขอพูดความจริงซะเลยนะครับว่า ทีมฟุตบอลที่จะเอาชนะทีมชาติไทยของเราได้ถ้าอิชิมีสมาธิดีๆและนักเตะนะครับถูกเรียกตัวเข้ามาอย่างมีความพร้อมนะ มีเวลาซ้อมมาสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยณนาทีนี้นะครับ หรือที่ผ่านมาเนี่ยอย่าว่านาทีนี้เลยทีมชาติไทยเรามีมาตรฐานแบบนี้มาจะ10 เดือนละ ทีมที่สามารถจะเอาชนะเราได้นะ จะมีเฉพาะ ประมาณ top 5ถึง top 7ของเอเชียเท่านั้นครับ ที่เหลือไม่แน่ครับ ว่าจะชนะเราได้หรือไม่ ผมยกให้ตั้งแต่ระดับอุซเบกิสถานขึ้นไป มีอุซเบย์นะครับมีอิหร่าน อิรักเนี่ยก็อาจจะชนะเราได้ นะครับ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นกลุ่มประเทศเหล่านี้คือกลุ่มที่ชนะเราได้แบบเรื่องธรรมดาแต่ไม่ใช่อินโดนีเซีย ส่วนกลุ่มประเทศอย่างออสเตรเลียซาอุดิอาระเบีย บาเรน จอร์แดน นะครับ อย่างกลุ่มโอมาน อย่างกลุ่มจีน กลุ่มเหล่านี้ที่เป็นระดับกลางค่อนไปทางสูงเนี่ยของเอเชียเนี่ย หนาวหนาวร้อนๆครับถ้าเจอไทยตอนนี้ ไม่รู้จะเสมอหรือว่าไม่รู้จะแพ้เราแต่นาทีนี้เนี่ย ถ้าพลิกๆไปแข่งที่สงขลาเหมือนเมื่อคืนเนี่ย เราปราบได้ทุกทีมครับ ยกเว้น top 5ของเอเชียเท่านั้นน่ะที่เราจะแพ้ นี่ผมพูดตรงไหมนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่คำอวยแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่า ผมมองเห็นนะ ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเรามันมีอนาคตไปถึง top 10 เอเชียแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในระหว่างการเดินทาง อยู่ในระหว่างที่ ครอบครัวฟุตบอลเรากำลังปรับตัวในทุกองคาพยพของฟุตบอลไทยเนี่ยกำลังปรับตัวเข้ามาตรงนี้ และในระหว่างที่อิชิเองเนี่ยกำลังเฟ้นหาตัวนักเตะที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งมันเหมือนจับฉลากไม่รู้เราจะได้ตัวนักเตะลูกครึ่งเข้ามาหรือเปล่ามีเพื่อนผมบอกว่า เรารู้ได้ไงว่าเขาฝีเท้าดี เรารู้ได้ยังไงว่าเข้ามาเล่นแล้วมันจะดีนะอย่างจูดเบลอีริคคาวอย่างเงี้ย แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาอยากจะมาเล่นกับทีมชาติไทย คือจริงๆนะมันก็มีข้อมูลในระดับหนึ่งครับต้องกราบเรียนอย่างนี้นะ อีริคคาวกับจูดเบลเนี่ย เขามีความสุขครับ ถ้าเกิดติดทีมชาติไทยไม่มีนักเตะคนไหนไม่อยากติดทีมชาติหรอกครับ ทีมชาติไทยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนั้นนะ แต่สิ่งที่เขาจะไม่มาตอนนี้เพราะเขายังหวังติดทีมชาติสวีเดนและยังหวังติดทีมชาติอังกฤษอยู่ อันนั้นมันเรื่องของเขา นะครับ ส่วนฝีเท้าผมการันตีครับอีริคคาวกับจูดเบลไม่ใช่ของปลอมแน่นอน เขาอยู่ในระดับคลาสของยุโรปครับ เขาเคยเล่นอยู่ในระดับดิวิชั่น1ของยุโรปครับ ในลีกสูงสุดด้วย นะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เรามันจะคุยอะไรกันแล้วนะครับ และเราต้องยอมรับว่านักเตะไทยเราเนี่ย ยังเป็นรองนักเตะที่เขามีประสบการณ์อยู่ยุโรปอยู่ประมาณขีดหนึ่งอ่ะ ขีดหนึ่งครึ่งขีดเรายังเป็นรองอยู่ การวางบอลท่านเห็นนิโคลัสมิเคลสันวางบอลไหมครับ นะฮะที่เอกนิษฐ์ปัญญายิงอ่ะ เห็นการวางบอลกันหรือเปล่าครับ ทุกลูกที่เขา cross หรือเขาวางบอลหรือเขาส่งเนี่ยมันมีจุดประสงค์ทั้งนั้นมันไม่มั่วๆครับ แต่นักเตะไทยเราหลายๆคน ฝีเท้าดีก็จริงฮะแต่มันมีบางทริคบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่เรายังไม่มีการอบรมหรือว่าโค้ชในลักษณะเหมือนยุโรปเขาโค้ช ให้นักเตะใช้ทุกวินาทีเนี่ยมีประสิทธิภาพ เรายังทำไม่ได้ขนาดนั้น และการที่เราจะได้อิริคคาหรือว่าได้ฮูโก้บุตรสิงห์คำได้จูดเบล ได้เอราวันมาเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์และผลดีกับทีมชาติไทยเราครับ และแน่นอนครับนักเตะเหล่านี้ถ้ามาติดทีมชาติอย่างสวีเดนอังกฤษ นะครับ หรือมาติดทีมชาติฝรั่งเศส เขาก็ต้องหาทีมชาติเล่นอยู่แล้วครับ และที่แน่นอนคือประเทศไทยคือประเทศของมารดาเขาอะทำไมเขาจะไม่เล่นครับ อันนี้คือคำตอบนะ ที่ผมพูดมาเกี่ยวกับเรื่องผมไม่ชอบการโอนตัวเนี่ย แต่ผมไม่ได้หมายความว่า เรื่องของลูกครึ่งเนี่ย ผมจะไม่ชอบผมคิดว่ามันเป็นการยกระดับทีมชาติไทยเราด้วย เพราะทีมชาติไทยเราสร้างมาจาก ฐานรากคือรากฐานของฟุตบอลจริงๆอ่ะเราไม่ได้เล่นเกมทางลัดเลย เราได้ตัวเสริมเข้ามามันจะทำให้ ทีมชาติไทยเราเนี่ย case study หรือตัวอย่างก็คือนิโคลัส มิโกสันโจนาธานเข็มดีครับที่อยู่ในทีมเราตอนนี้นะครับ แม้กระทั่งเจ้าแบงค์นะสุพนัทเหมือนตาก็ได้ประสบการณ์มาจากยุโรป เจชนาทิพย์ที่ยิงคมเมื่อคืนนี้ ก็ได้ประสบการณ์ส่วนหนึ่งมาจากเจลีกเห็นไหมครับคุณูปการที่เราได้มาจากลีกใหญ่ๆอ่ะ มันทำให้ฟุตบอลเรายกระดับขึ้น เรื่องของอิชิมันคุยกันอีกนานครับคุยกันอีกนานคุยกันไปเรื่อยๆนี่จะรู้เรื่องในเรื่องของอิชิเนี่ย ว่าความละเอียดของเขามันละเอียดถึงขั้นไหนครับ ถ้าตอนนี้นะถ้าเราพูดกันถึงเรื่อง นาโนเทคโนโลยีนะเราพูดกันถึงเรื่องควอนตัมฟิสิกส์อยู่ประมาณนั้นแหละครับ มันไม่ใช่ ยุคที่จะมาพูดกันถึงเรื่อง การ คือมันยุคใหม่แล้วแหละวิธีการมองของอิชิเนี่ย ความกล้าหาญในการเปลี่ยนตัวเมื่อคืนนี้ผมยกย่องเลย นะครับใช้ได้ ถ้าอิชิไม่ตัดสินใจนะครับให้โฟแบร์กับชานรงค์ลง นะครับ ไม่มีทางเลยครับที่พี่เจจะได้ยิงเมื่อคืนเนี่ย อิชิไม่ต้องการยิงลูกโทษครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆหลายเรื่องนะ ช่วงแรกหลายคนคิดว่าอิชิไม่กล้านะ ในการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกไม่มีการตัดสินใจแต่ที่จริงไม่ใช่ครับเขามีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องการระมัดระวัง ทางด้านแผงหลัง คือเขาต้องทำงานในทางด้านการรับนี่ให้ดีก่อนให้ทีมมันเข้าระบบก่อนและแข่งทัวร์นาเมนต์ใหญ่ขนาดนี้เขาต้องการผลการแข่งขันด้วย นะครับเขาต้องการผลการแข่งขัน ดังนั้นนะครับ มันจึงเป็นการเสี่ยงที่เขาจะเปลี่ยนตัวหลายคนบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนตัวนะครับบางตัวตอนที่เราไปเสมอจีนนะ ทำไมเราไม่เปลี่ยนตัวยิงลงไป แล้วครั้งนี้เป็นไงครับ ถอดสุพนัทออกครับกล้าไหมล่ะฮะ ส่งชานรงค์ นะครับแล้วก็โฟแบร์ลงไป อนันต์ยอดสังวานลงไปแล้วก็เห็นไหมครับ ลูกที่ได้มาเนี่ยที่ชนาทิพย์ได้ยิงเนี่ยก็มาจากสองผู้เล่นที่ลงไปสดๆเนี่ย มันมีหลายเรื่องครับที่ท่านต้องคิดดีๆก่อนนะว่า step ที่อิชิเดินมาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกยาวครับเรื่องอิชิ ผมสรุปเป็นสั้นเลยว่าตอนนี้ ถ้าเกิดทีมชาติไทยเตรียมตัวดีๆมีเฉพาะทีมใน top 10 หรือ top 5 เอเชียเท่านั้นที่จะเอาชนะเราได้นะครับ ต้องกราบเรียนอันนี้ให้ท่านจำคำพูดผมไปเลย และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ค่อยผิดหรอกครับมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งที่ผมพูดแล้วมันเป็นความจริงอ่ะมันเกิดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่ทำไมผมไม่มาตอกย้ำอะไรเพราะผมเซ็งเลยครับผมก็เลยเลิกพูดไปผมก็พูดเรื่องใหม่ไป ผมไม่เคยกลับมาเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ผมพูด นะครับ ดังนั้นเราต้องร่วมเดินทางไปด้วยความจริงใจในฐานะครอบครัวฟุตบอลครับ ผมจริงใจท่านก็ต้องจริงใจฟังด้วย แล้วท่านก็ต้องจริงใจในการให้การสนับสนุนทีมชาติไทยเราด้วย ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเรากำลังก้าวไปสู่ในระดับไหน และเราจะก้าวเดินไปอย่างไร เราจะค่อยๆคุยกันไป และสิ่งที่ผมพูดมาประมาณ500-600คลิปเนี่ย ถ้าท่านติดตามผมมาตลอดท่านจะเห็นวิวัฒนาการของทีมชาติไทยเรามาตลอดครับ และท่านคงจะทราบในสิ่งที่ผมคิดว่าระดับทีมชาติไทยของเราตอนนี้อยู่ที่ไหน นะครับ เดี๋ยวเราติดตามมันต่อไปครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวาระเฉลิมฉลอง ดีใจกับพี่เจครับ เห็นภาพของ โจนาธานเข็มดีอุ้มพี่เจแล้วผมดีใจครับนี่คือบรรยากาศพี่น้องในทีมนะบรรยากาศที่ดีมากยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ทางเจริญศักดิ์วงกรนะผมไม่ค่อยพูดถึง ภาพที่เจริญศักดิ์วงกรเดินมานะครับ เดินมากอดศศลักษณ์แล้วก็ตบหลังศศลักษณ์ว่า ไม่มีอะไร ไม่ใช่การผิดพลาดมันไม่เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มันทำให้ผมน้ำตาซึมเลยรู้สึก นี่แหละครับ ผมสงสารศศลักษณ์นะ เขาเป็นนักเตะที่เยี่ยมมากเขาวิ่งเยอะด้วยนะเขาเป็นนักเตะ ที่เล่นดีนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้อง ท่านรักเอกนิษฐ์ปัญญาได้ท่านจะต้องรักศศลักษณ์ไหประโคนได้ นักเตะทั้งสองคนนี้มี passion ไม่ค่อยต่างกันหรอกไม่แตกต่างกันเลย ถ้าท่านรักเอกนิษฐ์ศศลักษณ์ก็คนประเภทเดียวกันกับเอกนิษฐ์ครับผมพูดแค่นี้สั้นๆนะครับ
จะไปบอลโลกก็ไม่บอกปล่อยให้ใจช้ำชอกเหี่ยวห่อเหี่ยวมานานทีเดียวเคยไปได้ขนาดนี้แฟนบอลยังพูดเนี่ยได้ไงช้างศึกช้างหนุ่มครอบครัวฟุตบอลไทยก้าวสู่ระดับเอเชียฝีเท้าเข้าขั้นเทพเกรดบอลสูงส่งคนคงยังไม่เห็นคนมืดก็มืดเช่นตาบอดยังไม่เห็นอิชิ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 แม้จะไปบอลโลกก็ไม่บอกปล่อยให้ใจช้ำชอกเหี่ยวเหี่ยวห่อเหี่ยวมานานทีเดียวเฮ้ยได้ขนาดนี้แฟนบอลยังพูดเนี่ยได้ไง ช้างศึกช้างหนุ่มครอบครัวฟุตบอลไทยก้าวสู่ระดับเอเชียฝีเท้าเข้าขั้นเทพเกรดบอลสูงส่งคนคงยังไม่เห็นคนก็มืดเช่นตาบอดยังไม่เห็น อิชิอิอิชิอิอิชิอิอิชิแม้จะไปบอลโลกก็ไม่บอกปล่อยให้ใจช้ำชอกเหี่ยวเหี่ยวห่อเหี่ยวมานานทีเดียว คนมืดก็มืดเช่นตาบอดยังไม่เห็น